สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ 5 โมงนะคะ ยายก็ พาลงมาดูข้างล่าง แล้วเห็นไหมคะ ยายจะออกไป เดินออกกำลังกายสักหน่อย เดินไวไม่ได้นะคะ เดินไวไม่ได้ ต้องค่อยๆเดิน ไม่งั้นมันลื่นค่ะ ยายตื่นมาอีกทีก็มืดแล้วนะคะ <laughs> ตื่นมากินข้าวมื้อเดียวก็มืดแล้ว มืดไวค่ะ ตอนนี้ 4 โมง 3 โมง 4 โมงก็มืดแล้ว 3 โมง 4 โมงก็มืดแล้วค่ะ ดูนะคะ ตกเยอะไม่เยอะ เดี๋ยวยายจะให้ดู ตรงที่ยายเดินมาบ่อยๆตรงเนี้ย ตรงต้นไม้ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ ดูนะคะ สูงท่วมหัวยายแล้ว เขาโกดมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ อุ้ย เอ้ย งอกแงกงอกแงกหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะโกดมารวมกันตรงนี้ค่ะ เขาจะเอารถเกรดมารวมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ยายก็นี่ ข้างทาง เมื่อคืนหิมะตกเยอะนะคะ นี่ค่ะ ดู เมื่อวานตรงนี้ไม่มีนะคะ เนี่ย ยายจะไปดูต้นคริสต์มาส ว่าเขาตกแต่งไฟอีกหรือเปล่า เดินไวไม่ได้นะคะ มันจะลื่น มันลื่น ตรงนั้นมันลื่นมันนั่น ต้องค่อยๆเหยียบ ต้องค่อยๆเหยียบ ตอนนี้เวลานี่ 5 โมงของฟินแลนด์นะคะ 5 โมงของฟินแลนด์ค่ะ โอ้ย เขาติดไฟที่ อ๋อ มีแค่นี้เองค่ะ ต้นคริสต์มาส วันนี้ไม่มีเยอะ ไม่มีเยอะ เดี๋ยวนะคะ ยายขอ ไม่รู้ ทางม้าลายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เนี่ย เดินถ้าเดินไม่ดี ถ้าเดินเร็วๆเนี่ยลื่นเลยนะคะ ดู นี่ เห็นว่ายายเดินอยู่บ่อยๆ เฮ้ย มืดตื้อๆค่ะดูค่ะ นี่ เด็กๆขึ้นมาเล่นกัน เขาโกดไปทิ้งแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ที่วันนั้นนะที่ยายมาทำมาถ่าย นี่เขาเอาไปทิ้งแล้วนี่มาใหม่นะคะ เนี่ยมาใหม่ นี่ใหม่นะคะ อันเก่าเอาไปทิ้งแล้วค่ะ วันนั้นที่ยายถ่ายให้ดู เอาไปทิ้งแล้ว วันนี้ต้นคริสต์มาสมีแค่นี้ เนี่ยตรงนี้ ก่อนนี้มันไม่ถึงตรงนี้นะเขาเอาไปทิ้งแล้วนี่ไอ้นี่ใหม่นะคะ อันนี้ใหม่ค่ะ ยายไปก่อน ทุกปีจะสวยนะคะ ตรงนี้ปีนี้ไม่สวยค่ะ ปีนี้ไม่สวย ยาย <coughs> โอ้ย <coughs> เย็นจมูกค่ะ <coughs> เย็นจมูก โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไป นั่น เดี๋ยวค่อยเข้าไปห้าง ดูเด็กๆเขาเล่นกัน เฮ้ย เฮ้ย หนาวเย็นค่ะ ทำไมออกมาทำธุระกระดาษไม่หมดอะไรไม่หมดยายก็ คงไม่ออกหรอกนะคะ ยายก็คงไม่ออกหรอกค่ะ ต้นนี้ไม่สวยนะคะ ไม่สวยต้นคริสต์มาสปีนี้ไม่สวย ต้นคริสต์มาสปีนี้ไม่สวยค่ะเพราะเขาไม่ตกแต่งอะไร ไฟไม่มีเยอะค่ะ ทุกปีนี้จะมีไฟแสงสีนะคะ จะมีไฟแสงสี มันหนาวยายก็อาจจะเอาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ได้แค่ ไม่รู้ได้กี่นาทีก็ไม่รู้นะคะนี่หนาวมากๆเลยค่ะ ติดลบ 5 องศา ติดลบ 5 องศาค่ะ โอ้ย <coughs> จริงๆ หนาวมากๆ แต่ยายจะไปถ่ายตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวก่อน ไปตรงนั้นมันสวย เดินไม่ดีก็ลื่น มันยังแข็งตัวไม่ดีพอ มันยังแข็งตัวไม่ดีพอ ถ้าแข็งตัวมากๆกว่านี้ลื่นเลยนะคะ ยายต้องเอาที่ใส่ไอ้นั่น ที่ใส่ นั่นรองเท้า โอ้ยมันหนาวมากค่ะ คงได้แค่ 8 นาทีแค่นั้นเองนะคะ คงได้แค่ 8 นาทีเองค่ะ คงได้แค่ 8 นาทีเองค่ะ หนาวมากๆเลย โอ้ย เด็กๆก็ชอบมาเล่น หนาวอย่างเงี้ย เด็กๆก็ชอบมาเล่น โอ้ย ไม่ว่ากันนะคะ โอเค 8 นาทีพอนะคะ หนาวค่ะ สวัสดีนะคะ ทนไม่ไหวค่ะ